เราจะเฝ้าเดี่ยวพระธรรมกิจการบทที่เก้าตั้งแต่ข้อที่สามสิบสองถึงสี่สิบสาม ขณะที่เปโตรเดินทางไปไปมามา ทั่วทุกแห่งนั้น ท่านก็ลงไปหาพวกธรรมิกชน ที่อาศัยอยู่ในเมืองลิตาด้วย เปโตรพบคนหนึ่งชื่อไอเนอัสที่นั่นเขาเป็นอัมพาต ต้องนอนอยู่บนเตียงมาแปดปีแล้ว เปโตรกล่าวกับเขาว่าไอนัสพระเยซูคริสต์ทรงให้ท่านหายโรค จงลุกขึ้นเก็บที่นอนของท่านเถิด ทันใดนั้นไอเนอัสก็ลุกขึ้น เมื่อคนทั้งหลายที่อยู่ในเมืองลิตาและที่ ราบชาโรนเห็นแล้วก็กลับใจมาหาองค์พระผู้เป็นเจ้า ในเมืองยาฟามีหญิงคนหนึ่งที่เป็นสาวกชื่อทาบิตา ตามภาษากรีกว่าโทรคัส หญิงคนนี้เคยทำคุณประโยชน์และสงเคราะห์คนจนมากมาย เวลานั้นหญิงคนนี้ป่วยจนถึงแก่ความตาย พวกเขาจึงอาบน้ำศพและตั้งไว้ในห้องชั้นบน เมืองลิตานั้นอยู่ใกล้กับเมืองยาฟา เมื่อพวกสาวกได้ยินว่าเปโตรอยู่ที่นั่น จึงใช้คนสองคนไปขอร้องท่านว่า เชิญมาหาโดยด่วน เปโตรจึงลุกขึ้นไปกับเขาทั้งสองเมื่อถึงแล้วพวกเขาก็พาท่านขึ้นไป ที่ห้องชั้นบน พวกหญิงม่ายก็ยืนร้องไห้อยู่ข้างๆท่าน และชี้ให้ท่านดูเสื้อผ้าต่างๆที่โทรคัสทำเมื่อยังมีชีวิตอยู่ เปโตรจึงให้คนทั้งหลายออกไปข้างนอกและ คุกเข่าลงอธิษฐานแล้วหันมายังศพนั้นกล่าวว่า ทาบิดาจงลุกขึ้น ทาบิดาก็ลืมตาเมื่อเห็นเปโตรจึงลุกขึ้นนั่ง เปโตรยื่นมือออกมาพยุงเธอแล้ว เรียกพวกธรรมิกชนกับบรรดาแม่ม่ายเข้ามาแล้ว มอบหญิงที่มีชีวิตนั้น ให้กับพวกเขา เหตุการณ์นั้นลือไปตลอดทั่วเมืองยาฟา คนจำนวนมากก็พากันมาเชื่อถือองค์พระผู้เป็นเจ้า เปโตรอาศัยอยู่ในเมืองยาฟาหลายวัน โดยพักอยู่กับซิโมนที่เป็นช่างฟอกหนัง พระธรรมกิจการบทที่เก้าก็มีเหตุการณ์เรื่องการกลับใจใหม่ของซาอูโลแล้วก็มีเหตุการณ์เรื่องอัครทูตเปโตรไปแล้วก็ทำอัศจรรย์ด้วยนะครับ บทที่เก้าข้อที่สามสิบสองเขียนไว้ว่าขณะที่เปโตรเดินทางไปไปมากๆทั่วทุกแห่งนั้น ท่านก็ลงไปหาพวกธรรมิกชนที่อาศัยอยู่ในเมืองลิตาด้วย เมืองลิตานะครับเป็นภาคตะวันตกมาจากเมืองเยรูซาเล็มเป็นเมืองอยู่ที่ริมทะเลนะครับ ปกตินะครับเราไปภาคเหนือเช่น ผมออกจากเมืองปูซานแล้วภาคโซลนะครับก็ปูซานอยู่ภาคใต้ ภาคโซลก็ภาคเหนือ ถ้าออกจากเมืองปูซานแล้วก็ไปที่เมืองโซล เราก็บอกว่าเราขึ้นไป ถ้าเมืองโซล ไปที่เมืองปูซานอยู่ที่ภาคใต้ เราก็บอกว่าลงไปนะครับ แต่ว่าใน ประเทศอิสราเอล ทุกอย่างก็เป็นศูนย์กลางเป็นเมืองอิสราเอลนะครับ หมายถึงว่า ถ้าเราออกจากเมืองอิสราเอลแสดงว่าเราลงไปถึงแม้ว่า ภาคเหนือภาคใต้ ภาคตะวันตกหรือภาคตะวันออกก็ไม่เป็นไรก็เราบอกว่า ลงไป แล้วก็ต่อไปเรากลับไปที่เมืองเยรูซาเล็มที่ไหนก็ได้เราก็บอกว่าขึ้นไป อัครทูตเปโตรกำลังเดินไป ที่ภาคตะวันตกเพื่อไปเมืองลิตา แต่ข้อที่สามสิบสองเขียนไว้ว่า เปโตรก็ลงไป หาพวกธรรมิกชนที่อยู่อาศัยอยู่ในเมืองลิตาพูดอย่างนี้ด้วยนะครับ เมื่อเปโตรไปที่เมืองลิตาได้พบกับคนเจ็บปวดคนหนึ่ง เขาเป็นอัมพาตต้องนอนอยู่บนเตียงมาแปดปีแล้ว เมื่อเราอ่านข้อที่สามสิบสามเราได้คิดถึงพระธรรมมาระโกบทที่สองข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สิบสองเรื่อง เพื่อนสี่คนยึดเตียงเพื่อเพื่อนนะครับแล้วก็ไปหาพระเยซู วันนี้กิจกรรมบทที่เก้าข้อที่สามสิบสี่เปโตร ก็บอกกับคนอัมพาตว่า ไอเนอัสพระเยซูคริสต์ทรงให้ท่านหายโรค เขาพูดความมั่นใจนะครับ แล้วก็บอกว่าพระเยซูคริสต์ทรงให้ท่านหายโรคหมายถึงว่า เขาทอมใจนะครับ ไม่ใช่เขาหายโรคเขา พระเยซูทรงให้ท่าน หายโรคเลย แล้วก็ทรงให้ท่านหายโรค คือเดี๋ยวนี้นะครับตอนนี้ หมายถึงว่าเปโตร พูดว่าคุณจะหายพรุ่งนี้หรือปีหน้าไม่ใช่คุณจะหายเดี๋ยวนี้หมายถึงว่าเขามีความมั่นใจ เปโตรนะครับก็มีสองอย่างความทอมใจและความมั่นใจ แต่ว่าเป็นอย่างไรครับเมื่อก่อน เปโตรเคยเป็นสาวกนะครับ เขาขาดสองอย่างคือเขาไม่ใช่ ความทอมใจนะครับเขาโชว์อวดตัว เขาไม่มีความมั่นใจนะครับเขาก็มีความกลัวใจด้วย แต่ว่าหลังจากอยู่ในพระเยซู ฝึกชีวิตเป็นสามปีต่อไปรับพระวิญญาณบริสุทธิ์ในวันเพนเทคอสต์ เขาประกอบด้วยสองอย่างคือ ความถ่อมใจและความมั่นใจนะครับ เราทั้งหลายก็เช่นเดียวกัน ต้องมีสองอย่าง ถ่อมใจและมั่นใจ เพราะว่านี่คือเป็นการเติบโต ของคริสเตียนนะครับ อัครทูตเปโตรบอกว่าจงลุกขึ้นเก็บที่นอนของท่านเถิด เหมือนพระเยซูตรัสให้คนอัมพาต ที่ในพระธรรมมาระโกบทที่สองข้อที่สิบเอ็ด หมายถึงว่าการตรัสของพระเยซูกับการพูดอัครทูตเปโตรคล้ายกัน เพราะอัครทูตเปโตรได้เรียนรู้จากพระเยซู แต่ว่าอัครทูตเปโตรนะครับเขาถ่อมใจเพราะฉะนั้น สรุปเกิดผลได้อะไรข้อที่สามสิบห้านะครับ เมื่อคนทั้งหลายที่อยู่ในเมืองลิดาและที่รับชารอนเห็นแล้วก็กลับใจมาหาต่อไปเขียนไว้ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้า ไม่ใช่มาหาแก่เปโตร เขียนว่ากลับใจมาหาองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ เพราะว่าอะไรครับเปโตรถ่อมใจ แล้วก็มั่นใจเพราะฉะนั้น หลายคนไม่ใช่มาหาเปโตรมาหาองค์พระผู้เป็นเจ้า เสียดายหลายคนชอบอวดตัว เพราะฉะนั้นในคริสตจักรบางแห่ง หลายคนติดตามไม่ใช่พระเยซูติดตามคนก็เยอะเหมือนกัน เราต้องเรียนรู้ท่าทีอัครทูตเปโตรในวันนี้นะครับ ต่อไปก็เปโตร ไปที่ยาฟา เรื่องนี้อยู่ที่ตั้งแต่ข้อที่สามสิบหก ในเมืองยาฟา มีหญิงคนหนึ่งที่เป็นสาวกชื่อทาบิดา ยาฟานะครับก็เป็นเมือง ท่าเรือ นะครับ ปัจจุบันนะครับเป็นเมืองหลวงของประเทศอิสราเอลเทลอาบิบผมก็เคยไปเหมือนกันนะครับ ลูตากับยาฟานะครับต่างกันประมาณสิบเจ็ดกิโลเมตร ที่ยาฟา มีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อทาบิดา ข้อที่สามสิบหกเขียนไว้ว่า หญิงคนหนึ่งที่เป็นสาวก ในพระคัมภีร์นะครับเฉพาะ ผู้หญิงก็เรียกว่าเป็นสาวก ไม่เคยมียกเว้นทาบิดาคนเดียว ทาบิดาเป็น ชื่อภาษาฮีบรู ถ้าเป็นแปลเป็นภาษากรีกคือโทรคานะครับ แปลว่า กวางยองนะครับ ก็สวยดี แต่ไม่ใช่ชื่อสวยเท่านั้นชีวิตเขาก็สวยมาก ข้อที่สามสิบหกเขียนไว้ว่าในเมืองยาฟามีหญิงคนหนึ่ง ที่เป็นสาวกชื่อทาบิดา ตามภาษากรีกว่าโทรคัส หญิงคนนี้เคยทำ คุณประโยชน์และสงเคราะห์คนจนมากมาย เขาทำเสียสละอย่างมากมายให้คนจนนะครับในเมืองยาฟา แต่ว่าเสียดายเขาก็มีโรคแล้วก็ต่อไปเสียชีวิตด้วย เมื่อผมเฝ้าเดี่ยวข้อที่สามสิบเจ็ดข้อที่สามสิบแปดผมเข้าใจว่าทำไมเขาเสียชีวิตผมคิดว่าเพราะเขาเสียสละอย่างมากมายจนถึง ตายนะครับเพื่อคนจน เพราะฉะนั้นคนจน และคนแม่ไม้นะครับก็ร้องไห้มากมายแล้วก็อยากจะ พบทาบิดาใหม่เวลานั้น ได้ยินว่าอัครทูตเปโตรอยู่ที่ เมืองลิตา เหตุฉะนั้นส่งสองคนที่ลิตาเพื่อพาอัครทูตเปโตรมาที่ยาฟานะครับ แล้วก็อัครทูตเปโตรทำอัศจรรย์อีกรอบหนึ่งต่อไปก็ โทรคัสนะครับได้ขึ้นมาจากความตาย แล้วก็นั่งอยู่หน้าอัครทูตเปโตรด้วย เวลานั้น เปโตรได้เรียก พวกคนอยู่ข้างนอกเข้ามาแล้วก็พบ โทรคัสได้นะครับอยู่ที่ข้อที่สี่สิบเอ็ด เปโตรยื่นมือออกมา พยุงเธอแล้ว เรียกพวกธรรมิกชนกับบรรดาแม่ไม้เข้ามาแล้ว แต่ข้อที่สี่สิบเอ็ดนะครับก็เรียก สองกลุ่ม พวกธรรมิกชนกับบรรดาแม่ไม้ อันนี้เราแปลได้อย่างไร หมายถึงบรรดาแม่ไม้นะครับ ไม่เป็นคนคริสเตียน หรือเปล่า ผมเข้าใจได้ว่า บรรดาแม่ไม้บางคนจะเป็นคนคริสเตียนแน่นอน ก็อยู่ในกลุ่มพวกธรรมิกชน แต่ข้อที่สี่สิบเอ็ดก็หลายคนกำลังมาหาเพื่อพบกับโทรคัสแต่พวกธรรมิกชนและบรรดา แม่ไม้ไม่ถึงว่า ในเมืองยาฟา เฉพาะแม่ไม้หลายๆคนนะครับยังไม่เป็นคนคริสเตียนแต่เขาก็รักโทรคัสเหมือนกันนะครับหมายถึงว่าโทรคัสนะครับ ไม่ใช่ เสียสละให้ ในคริสตจักรเท่านั้นเขาก็ได้เสียสละเพื่อ คนข้างๆ เพื่อนบ้านในเมืองยาฟา ด้วยนะครับเมื่อเราอ่านข้อที่สี่สิบเอ็ดเราก็ ต้องคิดถึงการรับใช้ของพระองค์เหมือนกัน เราดูแลสมาชิกเราเท่านั้นไม่ใช่ เราต้องดูแลคนยากจนคนที่มีความลำบากในอำเภอเราด้วย ปัจจุบันเราเตรียมกิจกรรมต่างๆเพื่อครอบครัวพิการอยู่ในเขตเรา ก็เช่นเดียวกันนะครับ โทรคัสทำอะไรบ้างก็เขียนไว้ว่าเขาทำเสื้อผ้าเพื่อ คนแม่ไม้เพื่อคนยากจน ในยุคนั้นผู้หญิงส่วนมากทำเสื้อผ้าได้นะครับ แต่ไม่มีคน ทำเสื้อผ้าเพื่อให้คนอื่น ทำเสื้อผ้าเพื่อตัวเองเท่านั้น ไม่ถึงว่าโทรคัสเขามี ความสามารถใหญ่แล้วก็ทำรับใช้ไม่ใช่ ถึงแม้ว่าเขา ความสามารถน้อย แต่เขาก็เสียสละให้คนข้างๆ แล้วก็แสดงความรักพระเยซูด้วย เพราะฉะนั้นเมื่อโทรคัสเสียชีวิต พวกบรรดาแม่ไม้กับคนยากจนร้องไห้แล้วก็มาหาอัครทูตเปโตรด้วยถือเสื้อผ้าบอกว่า โทรคัสทำเสื้อผ้านี้เพื่อเรา เช่นเดียวกันเมื่อเราดูแลครอบครัวพิกัน เช่นอึนเฮกำลังโตขึ้นมากในอนาคต ครอบครัวอึนเฮครอบครัว ตีนาครอบครัว โมจังก็มาหาเราบอกว่า ขอบคุณมากสำหรับคริสตจักรก็หนุนใจเราช่วยเราเสียสละให้เรา ลูกเราโตขึ้นอย่างนี้ เหมือน บรรดาแม่ไม้บรรดาคนยากจนถือเสื้อผ้าที่โตรกัสทำ นี่คือเป็น mission นะครับ สาวกภาษากรีกนะครับเป็นมาเซเทส แต่อันนี้คือเป็นคำ เกี่ยวกับผู้ชาย ถ้าเป็นผู้หญิงนะครับสาวกคือเป็นมาเซเทรีย พระคัมภีร์กิจกรรมนะครับก็บอกว่าโทรคัสที่เป็นมาเซเทรียเป็นสาวกของพระเยซู เราก็เช่นเดียวกัน รับใช้เพื่อพระองค์เหมือนโทรคัส วันนี้ก็พระเจ้าทรงเห็นเราว่า ไม่ใช่อาจารย์ซิมเท่านั้น เป็นมาเซเทสอาจารย์ซิม เป็นมาเซเทสอาจารย์มุกเป็นมาเซเทรียอาจารย์พิมพ์เป็นมาเซเทรียอาจารย์แมมพูดอย่างนี้นะครับ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกท่านอยู่ที่นี่ ก็เป็นสาวกของพระเยซู แล้วก็รับใช้เหมือนโทรคัสอย่างนี้เลยนะครับ อธิษฐานด้วยกันครับ